มาถือหยัง
ไผล่ะ
คือกันแท้บัดเขา
ผู้ใด
ยังว่าอยู่
ผู้ใด
นั่นเด้ล่ะนั่นเด้ล่ะย่างมาน่ะผู้ใดล่ะ
ใช่ล่ะ
นั่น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 
เอ้า โอ้โหพี่ชายซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วด
สวัสดีครับ
เอา เอา คือนั่งคือย่างมาข้อตกมาจั่งซั่น
นอนหวยตื่น แต่เมื่อคืน
หึ
แต่เมื่อวาน
เฮ็ดหยังมา
พาลิงน้อยไปธุระอิหยังบ่ มาได้มานี่ล่ะ
เอา เอา
เอา แม่นหยังคือเบิ่งอายจังซี่
เอา แม่มตะเวนขึ้นฮอดสามหน่วยบัดนี้
หึ
สองสองดวงหนึ่งตกแล้ว
เดี๋ยว
สอง
ปาด
ครับผม
อันไก่มันไป มุไปกินว่าจะกินต้มไก่เลยมาซื้อไปกินกับน้องกันนะก็เลยซื้อมากินกับน้องนี่ล่ะมาหาคืนฮอดไปบ้านบัดนี้
เรื่องในงานอะไรนี่
บ่มีงานหยังคืนฮอดกันซื่อๆ
โอ้
แต่เที่ยเขาคืนฮอดเจ้าของบัดนี้เจ้าของมันคืนฮอดเขาทีนี้บัดนี้
นึกว่าฉลองอิหยัง
แต่มันใส่ยาใส่หนี
คิดฮอดน้องชายเพิ่นจังมา
แม่น
เบิ่งแล้วปาดตัว
ก็เลยได้ไก่สองตัวมา
ซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วดกับลุงตู่เด็กสกล โอ้
ใช่กันเด้อ มีผ้าเหลืองบ่เดี๋ยวนี้
ผ้าเหลืองมีอยู่แล้ว
นี่สิมาห่มสองคนนี่ล่ะ
ผ้าเดียวเด้อผ้าเหลืองผ้าล้างบั้งไฟอะ
นึกว่าจะไปมัดบั้งไฟ
เอาบ่ล่ะ
บ่
เดี๋ยวมาให้
เรียนพระมันสิยาก
บ่แม่นบ่แม่นผ้าของพระเด้บ่ได้ไปนำเพิ่น
โอ้ยที่
มันเป็นผ้าเหลืองชนิดที่ ล้างบั้งไฟไหม
โอ้ล้างไฟ
ขอมาแต่นำแม่ยายแหลม
อันซุ่มหาซื้อยากตัวนั้น ซื้อร้านใดก็บ่ถืกใจแหมมีร้านนั้นมีบ่มีคนเรียนแปะใจ
บ่
มีล่ะโทรบอกผมไปซื้อให้
มันต้องเป็น
ปีกายปีก่อน
มันต้องเป็นผ้าที่ว่า
จักบ่จักนำเขาดอกเคล็ดลับเขายังบ่จักนำเขาดอก
เอา มันเป็นเทรนด์ใหม่ติฮะ
แม่นครับเป็นไงครับ
คือกัน
กำลังฮิต
เอ้า บ้าโอ้
พอดีก็ว่าสิไปตัดนำอยู่เด้
โอ้
ตอนเนี้ย
เพิ่นว่าโปรดติดตามตอนต่อไปว่าสิไปตัดเลียนแบบไปตัดร้านใด
เอ้า
โกสุมมันจักบาทจักบาท60 บาทน่ะ
เนี่ย
เพิ่นครับ
เอาพากันนี่ยัง
บ่ต้องไปคิดว่าส่งได้ยากแม่นบ่
แม่นอาบน้ำเอ้ยโอ้สบายครับโล่ง
โอ้ เบิ่งนี่พี่น้อง
เอาไอ้ถามแน่ล่ะบัดนี้ มีว่าสิให้พยาบาลนี่ผู้ที่ต้มแม่นบ่
เอาก็สิ
ให้พยาบาลต้มเด้เขาว่า
คือว่า
มีหน่อยว่า
คือว่าจะให้ผมเป็นลูกมือคือว่าให้ป๋าเป็นคนต้มผมสิเป็นลูกมือให้จะได้หยังกันนั่นจะใส่สิ
มีผู้ต้มอยู่
ที่เอา
มีผู้ต้มอยู่
ไปพามา
มานี่มานี่
โอ้ยมันสิกินดีเด้
มาลุกขึ้นมานี่สิพาไปเบิ่งผู้ต้ม
มันสิเฮ็ดงานบ่แล้วมันบ่ต้มง่ายเด้อ
เจ้าอย่าไปคิดยากคันมีวัตถุดิบคันมีอุปกรณ์การแสดงแล้วบ่ต้องเอาค่อยๆย่าง มันสิล้ม
โอ้น้องเป็นน้อง
หัวมันสิดวน เอาก็เป็นห่วงเป็นใยอ้ายแล้วเนาะ อ้วน เพิ่นคิดฮอดน้องชายเพิ่นซื้อไก่มาฝากมาต้มสู่กิน
โอ้
เอ้า
เอา
เสี่ยงกิโลสององค์นี่ว่าได้ใส่นี่
คือว่าอายกันละ
แต่สิเสี่ยงตัวบ่ได้เป็นพระเนาะ
เอากระเบียนเขาตัวเนาะ
เขาเทียนไม้แล้วสมมุติเขาเทียนไม้แล้วสิมีคนถามหลายคนแล้ว
มื้ออนพากันแต่เช้าเด้อตี 5ลุกรถห่มผ้าผ้าเหลืองมาใส่รถ
เดี๋ยวถามจะเว้าจังซั่นเดี๋ยวต่อไปนี่สิบ่ได้โกนคือกันงอกเต็มหัวอยู่นั่น
อ๋อบ่โกนดอก
นาน
สิบ่จกอีเท่นหัวงอกอีติ
นานนาน นาน
คันโกนก็คือไปบวชเลยบ่โกนบ่โกน โกนแล้วก็ที่ว่าบ้าคือเจ้าบ่เจ้าตัว
อ้ายคิดฮอดน้องคิดฮอดตูคิดฮอดน้องนี่ล่ะก็เลยเอาไก่ซื้อไก่มาสองตัวสิมาให้น้องต้มสู่กินเป็นไงสิต้มบ่คันน้องบ่เฮ็ด
เฮ็ดจังไดบัดนี้ เฮ็ดหยังล่ะ
อ้ายก็สิเมีย
เอาก็ไปคั่วตัวสิต้มให้กินดอก
บ่ได้คั่วยากจัดแจงเรียบร้อยแล้วมีแต่ สับหั่นฝีมือโลดเอาบักขาอ่อนเด้อรุ่นขาอ่อนนั่นน่ะ
เอาไปหั่นตัว ก็ไปหั่นตัวสิต้มให้กิน
เอา
เนาะเฮ็ดเวียกอยู่นี่
ข้าซั่นก็อ้ายเฮ็ดแต่เพียงแต่ไปบ้านพญายแหลมหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ก็ได้ บ้านที่ได้ไปกินลาบไก่แซ่บๆแหม
เอาบ่แม่นก็ไปซับ
ยังได้ไปเฮ็ดคือเก่าอยู่แหมอู้ย
ก็ไปเตรียมเคียงเตรียมหยังตัวเนาะกับผู้ซอยกุ๊กอันนี้กุ๊กไหมเชฟไหม
บ่ยากบ่ยากสิลงตู้จัดการให้นั่น
โอ
เหี้ยแตกเดี๋ยว้ ทั้งเฮ็ดทั้งเหี้ยแตกว่าสิบ้าไปบ้านเพิ่นสิเป็นพญาเด้อบ่แม่นจ้ะ
เสียบปลั๊กไฟ
ไปเป็น
ไป
โอ้ย
เดี๋ยวยับเข้ามานี่ยับเข้ามานี่
เสียบตั้งแต่บ้า
คิดว่าเฮาไปบ้านเพิ่นเนาะ
เออ
เพิ่นสิมีอาหารการกินเตรียมไว้สำหรับไว้แต่เฮากินอย่างเดียว
เออ
ไปฮอด
ไปฮอดแล้วไป ไก่ก็ได้ลกขนไทยแล้วจนล้นไปซื่อๆ
โอ้
กันเคียงในก็ได้โจกออกได้ไปน้ำไปเฮ็ดกินเหี้ยแตกเหี้ยแตน
ยังได้เฮ็ดคือเก่า
ยังเรียกคือเก่าอยู่หนีไปว่าจะเป็นพญาบ่ได้เป็น
นั่นล่ะ นั่นล่ะคนเคยเฮ็ดคืออย่างนี้ล่ะนี่ผู้เคยเฮ็ด
คนเฮ็ดกินแซ่บเนาะ
บัดนี้
ก็สิให้เฮ็ดคือเก่าบัดนี้
แม่หนุ่ยจังว่า เอาเด้อเฮ็ดเด้อไทยอันเฮ็ดเด้ออันเจ้าบ้านไทยแขกสิไปนั่งพะนะว่าผัวกับเมีย
<laughs>
เพิ่นเป็นไทยแขกสิเด้อนี่
โอ้ยคิดได้จั่งใดวะ
เออจัดการเองหมดทุกอย่างเลยนี่ครับ
ทั้งเหี้ยแตกถึงอยากอาบน้ำก็บ่แห้งแล้วมื้อนี้มันค่ำเนาะไปฮอดมันค่ำเด้ไปฮอดเรือนเรา
โอ้ โอ้เสียดายบ่ได้ไปนำ คือบ่ชวนแหน่ไปอิหยังตอนใดคือบ่รู้สึกตัวเลย
โอ้ยไปพยาบาลบ้านพยาแหลมเราสิเอารถไปเราให้จ้างให้พยาแหลมให้พยาบาลพาไป
มา น้ำอะไรนี่พี่บอกว่าน้ำกินมานะ
เอารถให้แน่เราสิ เอาไปส่งเราไปเอารถเรามาเว้าใช้ง่ายซะ
กรอกมา
ไปเอารถเราสิเอารถมาใส่เพราะว่าลูกเราบ่ได้ใช้
ครับ
เราสิเอารถปิกอัพมาใส่พี่เดี๋ยวนี้ คันสิใช้รถอยู่โรงครัวเราเกรงใจเพิ่นเราว่ามันเป็นรถของส่วน
คนกลาง
ในวง
อืมครับ
ก็เราเลยสิเอารถเรามาใส่เอง
ครับ
โอ้ยภาพนี้แหม เหลียวผ่านมุมกล้องเข้าไป
หือมันเป็นจั่งใดก่อน
คือเดี๋ยว
ตรงใจกลางคือยอดพระเจดีย์
พู้นบ่
แล้วก็มุมกล้องมุมนี้ถือว่า
คนหาทำเลก็หาทำเลดีขนาด
เว้าอยู่นี่สิหาว่า
ป๊าด
หมู่เฮาถอดผ้าเหลืองมา กินข้าวแลงนำไม่ออกไปสิ
เอา
บ่อยู่ดิ
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเด้อ
อันนี้คืออัน ลุงตู่
ครับผม
เด็กสกลคนบ้านมิ่น
ครับผม
นี่คือลุงตู่บ่อันนี้ซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วดครับ
อ่ะ ปา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลัง
ด
ช่วงนี้เราก็การใช้อินเทสเดียวกันแล้วครับตอนนี้ครับ
ได้โอกาสเนาะ ได้โอกาสเนาะ
ได้โอกาสครับขอฝากช่องน้ำน้องเด้
โอ้ นั่นเอามันบ่ทันได้จบคลิปอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวฝากอุ้ย
อ คน 300ก็อยากฝากคน40,000 50,000เสร็จแล้วเว้ยเนาะ
เออ
สามตั้งแต่ลุงตู่เขาไปเบิ่งเมื่อกี้นี่โอ้หลายเลยเด้
อืม
ติดตามอยู่ได้800กว่าเกือบพันเลยเด้
โอ้ติโอ้
อืม
แม่น
สาธุผมท่านได้เบิ่งตัวอยู่นี่เนาะ
เขาไปเบิ่งเลยได้ติดตามตลอดอยู่เด้
โอ้ท่านได้เบิ่งครับครับโอ้
เป็นอย่างสายจ๊วดสุดยอดสุดยอดครับ
อื
แล้ว
ม
ดีใจแล้ว
พี่น้องเขาไปสุดยอดสุดยอดเลยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
แม่นครับ
อย่าเฝ้าผีผำอย่าเฝ้าข้ามขั้นตอน
บ่ได้ ไปค้างมาตอนบ่ได้ก้าวกระโดดดอกแต่ไอ้เฮ็ดมาปี2ปีไลฟ์สดก็มีแต่เมียกับลูกเบิ่งซื่อๆนี่เป็นข้าวอีกบ่ได้ว่านี่อันนี้แต่เฮ็ดหยังกันทั้งได้เป็นอยู่ก็แค่ว่า คนเขามาเบิ่งมาคอมเมนต์4คน5คนโอ้ก็ชอบอยู่แล้วอันนี้จังซี่เด้อซุปเปอร์เอ้ยคอยเป็นคอยไปเด้อไปเรื่อยๆอย่าท้อเด้อบ่ท้อดอกครับเพราะว่าแต่ไลฟ์สดก็มีแต่เมียเบิ่งกับลูก2คนเป็นกำลังใจซอยแค่2คนอยู่หั่น
ก็ยังเฮ็ดก็ยังเฮ็ด
ก็ยังเฮ็ดคือเก่าจะมาจน2ปี
เดี๋ยวติดตามอยู่เด้อ
นั่น
เดี๋ยวนี้นี่
นั่นฟัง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 ก่อน
นี่ FC FC นี่ FC
เดี๋ยวสิบอกสิฟัง
9,900กัน
ฮะ
เอาผู้ที่หมื่น
เอายังไม่ได้กดบ่
บ่เดี๋ยว
โอ
คอมเมนต์ไอ้ไปบ่เป็นคอมเมนต์ในกดติดตามได้คอมเมนต์ไปนำผมไลฟ์สด
้
คนที่99จังสิไปกดติดตามให้จังสิได้ไปจับสลากนำหมู่พะนะ
เอาคนเท่าไหร่ก็ทั้งหมดเห็นไหม
9,999บัดนี้คนสุดท้าย10,000จังสิไปติดตาม
สิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง
สิไปรุ่นท้องน้ำเขา
ฟังฟังก่อนบัดนี้
เป็นจังไดบ่เข้าใจ
เป็นจังซี่ลุงตู่
ครับ
ผมเฮ็ดคลิปไว้ตั้งแต่หลายมื้อมาแล้ว
ลงแล้วบ่คลิปใด
เพิ่นว่าถ้าคนถึงหมื่น เพิ่นสิแจกทองนี่เพิ่นว่าเทื่อแรก
ถูกต้องครับ
แต่เอาไปมาบัดนี้ก็เลย เฮ้ยอยู่บ่ได้ดอก หมื่นนี่มันอาจจะช้าเกินไป เพิ่นก็เลยว่าสิเอา5,000
5,000ก็แจกคือเก่า
ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเจ้าอยากให้คนติดตามเร็ว เจ้าแจกทอง10 บาทเลย
หืม
บาทหนึ่งจาก10รางวัลคุยกันเราทีนึงเลย นี่
บาดนี้น้องบามาจังซั่นแล้วบาดนี้ว่าแจกทองศิลปะมันเป็นการ ตัวเพิ่นตัวดี ตัวลุตัวไปเพิ่นเขาติดตามมันจะมองบ่ดูดี
ตัว FC
คำแนะนำ
แต่น้องแนะนำมา ตัวนี้โควิดอาจจะเอาเงินมาใส่แต่ว่าทำสิแจกบาทนี่เขาจะได้
โอ้
ได้แต่ว่า
เอ้า
อาจจะว่า10 บาทที่นี่มันก็ตายตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปบัดนี้
เป็นความจริงเลยทีเดียวบ่นี่บาทหนึงนี่
ไว้มันคนเบาลิ้นนี่แหม
ปา
แต่ว่าประมาณ10 บาทบาทหนึง5,000
โอ้10 บาทก็แจ้งซะให้ซื้อกินซะโควิดซะ
ซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วดเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงนี่ครับนี่
5,000 ซับตะไคร้นี่ก็สิแจกอยู่
บาทหนึง
ก็แจกเท่าได้ประเทศนี่แต่กัน10,000แจกบาทหนึงเท่านี้เลยนี่
แม่
เอา5,000แจก
5,000นี่ก็แจก
แจกอีหยังล่ะ
50ต่างท้องคือเก่า
โอ้
แจกแบบไหนบ่เข้าใจความหมายนี่
ก็สิมาเรียบเรียงให้น้องให้แจกให้นี่ล่ะว่าแจกวิธีแจกไว้แจกว่าเป็น แล้วก็สิมีเสียอีกจัก 20ตัวแล้วพี่น้อง
เฮ็ดเสื้อพร้อม
เสียพร้อมบ่เสียนี่ว่าแม่นเสียแบบข้อยันยันเลยครับเสียบักลุงนุ่งมาดทาได้ยืดเอือกได้เลย
คันฮอด คันฮอด5,000ซับอ่ะ
นี่ล่ะครับ
ปา
แบบของแท้เลยพี่น้องเนี่ย
ด
ได้ซื้อบ่หรือว่าแจกฟรี
ไว้ละแจกฟรีล่ะครับผู้ใด
โอ้มีจักโตก็
มันจะมีขั้นตอนการแจกแค่ไหนเนี่ย ผมก็บ่ทันได้เปลี่ยนก็สิมาศึกษาน้ำน้องน้ำนุ่งนี่ล่ะให้น้ำน้องสิมาหา
โอ้ให้มันฮอดก่อนจังว่ากัน
หัวใจรักคือ หัวหน้าค่าย
สายจวดสายจวด
สายจวด
จวดครับให้สิแจกจังได๋จังไดนะ
สายจวด
ไปน้ำไปยัง
เอาหยุดไว้ก่อนเอาจังซี่
ฮะ
แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะคุยกันในขั้นตอนต่อไป
จังลากัน
น้ำไปยัง
บ่ทันได้ว่า
ฮะ
เห็นไปนี่เห็นไป
อิหยังระบาด
ยืนอยู่หม้องใดตอนนี้
พูดดังๆดิ
ยืนอยู่หม้องใด
ยืนอยู่คู่น้อง
น้องยังนี่เขาเอิ้นว่าน้องยัง
เขาน้อง
ริมบึงบ้านแพง
ริมบึงบ้านแพงครับ
เห็นบ่อีหยังน่ะ หันเดียวเข้าไป
อิหยัง
เหลี่ยมๆนั่นอีหยัง
โอ้ย
เงาไฟบ่คือจั่งใด
เอา
อันนี้คือน้องน้ำครับพี่น้องฟากไปหันกับ
น้ำ
วัดโน่น
อืม
ครับวัดโน่น
นี่ละนี่ละ
อิหยังระบาด
อันน้ำเหลี่ยมๆนี่ที่มีโครงการโปรเจกต์ว่าที่ว่าเสี่ยวอ้ายมามีโครงการดีๆเจ้าอยู่เด้อป่ะ
กะนี่ละน้องสิเว้าสู่ฟังนี่เป็นหยังจังเอิ้นมาหม่องนี้โฟกัสอยู่หม่องนี้
สิเซาเป็นกรรมการแล้วบ่
เสียให้น้องอ้ายเช่าจิมการที่มาแข่งขัน
บ่
ค่าน้ำมันสิได้ที
พี่น้องครับ พี่น้องครับ
โอ้ยอย่าไปคิดค่าน้ำมันนั่นบ่ต้องห่วงดอก
เบิ่งเอาครับ
มันสิแพ้เขาซะตัวเนาะ
ถ้าจัดกิจกรรมกีฬาในน้ำ
แม่นลอยน้ำเป็นบ่
หัวน้ำ
นั่นละมองที่ตายค่าน้ำ
หัวลานชนกันครับพี่น้อง
น้ำเลิกน้ำเลิกนี่มันเป็นตื้นๆนี่
หัวลานชนกันพี่น้องเบิ่งหรือมวยทะเลพี่น้องเบิ่งเอาครับ ปาด
คอยฮู้จักแล้วโปรเจกต์นี่สิว่า
มุมนี่หา ชมยาก
เลิกน้ำเลิกน้ำเลิก
โอ้น้ำเลิกตายตายตาย
ถ้าลอยน้ำบ่เป็นก็ตกลงไปโอ้ย
พี่น้องครับ กรรมการ
ต้องหาแนวหาวิธีจัดการ
ก็คงสิหาคนใหม่ได้แล้วเบิ่งแล้ว
โอ้ย
สิให้พี่ชายซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วดนี่เป็นนักกีฬาครับ เบิ่งแล้ว
โอ้
เป็นตัวแทนบ้านกกหยังนี่
กระแสจังสิได้
บ้านกกหยังนี่
นี่ครับ เอาจังสิ
บาดโกแพง
บ้านกกแพงเลยบ่
ครับ
โอ้
ไอ้
ผมว่างั้นบาดโกแพงดิ
ซุปเปอร์เหน่งสายจ๊วด
ครับ
เอาจังสิเอาน้องสรุปแล้ว
ให้คุยกัน ว่า
เอาจังสิเด้อ
มา
บัดนี้ กิจกรรมเฮาก็เหลือเวลาอีกบ่หลายมื้อผมเบิ่งบรรยากาศแล้ว โอ้เป็นตาเรตติ้งดีไหม เป็นตาคนชมเยอะ
ว่า
ประมาณจัก 2-3 มื้อเด้อ น้องขอบัดนี้ สิบ่ให้อ้ายเป็นกรรมการดอก
โอ้เนาะ
ขอให้อ้ายมามีส่วนร่วม
คัน
ในการทำกิจกรรม
การเข้าแข่งขันนี่ มันก็คือว่าคนแข่งขันเด้แต่กับกรรมการนี่มันหนาไงทีเดียวเธอเลิกยกไล่นี่ผู้นำเด้
เอา มันคือแม่นี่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 แม่
โอ้
คือกันคักแท้คือคักแท้ซะเด้
คืออยู่
เดี๋ยวจะได้สู้กันบ่
เนี่ย
ต้องอยู่กกแพงนั่นสิไปอยู่กกกำนั่นน่ะ
บ่ บ่นี่สิบ่อยู่กบแพง
อยู่กกไหนกกกระเดากกกระโดน
คุณละ กกซุปเปอร์นี่มาแต่ขามเขตอำเภอมาเลยเดี๋ยวนี้
กกโคก
เพราะว่าซุปเปอร์นี่ต้องเอาสัญลักษณ์ของซุปเปอร์นี่บัดโคกเลยครับโคกโคก
เอาจังซี่เอาจังซี่
เอาจังไหนเอาจังไหน
ให้พี่น้องติดตาม ในคลิปต่อไป มือต่อมือ
ครับ
มื้อนี้ถือว่า บ่ให้พี่ชาย
ไม่ผู้เสีย
ได้รับทราบ
ให้เก็บไปคิดติ
รับทราบฟิตร่างกายไว้นะ
แม่น กรรมการผมเปลี่ยนใจแล้วผมสิเอาพ่อใหญ่วือมาเป็นกรรมการ
ขอทีเดียวเด้บ่ได้ขอหลายเที่ย
แม่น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 สิให้อ้ายมาเป็นนักกีฬา
กรรมการนี่ คันไป ต่อไปคือเป็นกรรมการคือเก่าแต่ว่าอย่างนี้ให้ไปทิศเอา
เออของานเดียวของานเดียว
โอ้
นี่เพราะว่า มันเข้ากันกับบรรยากาศกับลุงตู่นี่ไหมคือได้กันเลยนะ
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ ยวลุงตัวเดี๋ยวจะฟัง น้องนี่ขออ้ายอ้ายก็ให้ทุกอย่างทุกแนว บาดนี้อ้ายขอน้องได้บ่
ขอหยังเนาะ
ขอแฟนคลับหลายๆ 30,000 40,000 50,000น่ะ
เอาอีกแล้ว
มาติดตามซุปเปอร์เหน่งจัก 5,000 ในเพียง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันได้บ่
ได้โอกาสเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ก็ได้โอกาสกันย่ำสิแต่มาหาน้อง
เอาจัดไปทำแม่ครับ FC แฟนครับครับ
โอ้ฝากเด้อพี่น้องฝากซุปเปอร์เหน่งเด้อครับ
เอาจบคลิปแล้วครับบัดนี้
ฝากซุปเปอร์เหน่งฝากกดติดตามซุปเปอร์เหน่งเนี่ยให้พ่อซุปเปอร์เหน่งพ่อได้ไล่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่
ซุปเปอร์เหน่งสาย
จ๊วด
โอ้นี่ครับ
ฝากพี่น้องไว้หลายๆเด้อครับเด้อสาธุครับ
บอกว่าแจกโลดแจกท่องเดี๋ยวนี้เลยได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้
อีหลี แจกตอนนี้เลยจะไปถามมื่นมันไม่ได้แจกไง
ก็สิได้จะได้สิได้แต่ปานนั้นผู้เดียวตอนนั้น10,000ที่กดติดตามนี่
เอา ต่อไป จัง ว่า
จัง กัน
กันเอาพี่น้องครับเอา
โอ้สร้างหลายปีไปบ้าน
ขอบคุณ FC แฟนครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับที่เขามาชมคลิปนี้นะครับ พอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับจวดครับพี่น้องครับ